สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการคิด การคำนวณตัวเลขกันนะครับ เป็นสูตรสามตัวนะครับ ในแต่ละงวดนะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ จะได้เลขประมาณนี้ทุกงวดเลย นะครับ มีอยู่สามชุดนะครับแบบนี้ แล้วก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้นะครับ เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด นั่นเอง นะครับสามงวดที่ผ่านมานะครับ เลขออกเบิ้ลทุกงวดเลย นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณกันนะครับแล้วเราจะมาดูว่าวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ มีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปพิจารณาในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ ก่อนที่เราจะมาดูงวดหน้านะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนให้ทุกคนได้คิดได้คำนวณเป็นนะครับ ผมจะเริ่มทำนะครับยกตัวอย่างให้ดูจากวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับงวดนั้นที่ออกคือเจ็ด เจ็ด เก้ากับสอง สามนั่นเอง นะครับเวลาเราจะคำนวณทุกครั้ง รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างโดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับห้ามสลับกันนะครับเลขท้ายเช่นกันนะครับ เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับแต่การคำนวณนะครับมันเป็นทางเดินของตัวเลข ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับ สูตรของเรานะครับวิธีการคิดการคำนวณนะครับใครที่ดูทุกงวดคงจะจำได้ เราใช้ปีพศมาตั้งทำนะครับ คือห้าหกแปดนั่นเองนะครับในปีนี้ หลักร้อยนะครับหลักสิบตั้งเหมือนกันนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับตั้งแค่สองตัวคือหกแปดเท่านั้นเอง นะครับ ทีนี้จุดตำแหน่งที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับ หลักร้อยนะครับให้เราสังเกตที่ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับ กับหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขหน้านั่นเองนะครับสองจุดนี้นะครับใช้คำนวณหลักร้อย ส่วนหลักสิบนะครับเราวงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง มีแค่สองจุดนะครับจำง่ายๆนะครับ หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับให้ทุกคนวงไปที่ หลักสิบ สองตัวล่างไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขหน้านั่นเองอันนี้จุดแรกนะครับจุดต่อไปไปดูที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนะครับไปบวกหลักสิบครั้งที่สองนั่นเองตรงนี้ ทุกงวดนะครับจำไว้ให้ดีนะครับหลักร้อยใช้จุดนี้ หลักสิบใช้จุดนี้หลักหน่วยใช้จุดนี้นั่นเองส่วนปีพศให้ตั้งทุกครั้งอยู่แล้วนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับเจ็ดกับเก้าเอามาตั้งได้เลยนะครับตั้งแบบนี้เจ็ด และก็เก้า นะครับฝั่งหลักสิบ เจ็ดกับแปดนะครับมาตั้งตัวนี้เจ็ด แล้วก็แปดแบบนี้ หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับสองบวกเก้า สิบเอ็ดคือหนึ่งมาตั้งตรงนี้แล้วก็แปดบวกเจ็ดได้สิบห้ามาตั้งตรงนี้ วิธีการบวกตัวเลขนะครับให้ทุกคนบวกลงมานะครับเจ็ดบวกห้านะครับได้สิบสองก็คือสองนะครับ เก้าบวกหกได้สิบห้าเราตั้งเลขห้า สองบวกห้าจะได้เจ็ด พอได้ตัวสุดท้ายนะครับให้เพิ่มแต้มเป็นแปดนะครับเพิ่มเป็นเก้า เป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งแบบนี้ให้ครบห้าตัวเราก็หยุด นะครับหลักสิบก็เหมือนกันนะครับเจ็ดบวกห้าได้สิบสองนะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ สองบวกสี่ได้เลขหก หกเพิ่มเป็นเจ็ดเพิ่มเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์แบบนี้ นะครับหลักร้อยหลักสิบนะครับมีห้าตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับหนึ่งบวกหกจะได้เจ็ดนะครับห้าบวกแปดได้สิบสาม เจ็ดบวกสามได้สิบคือศูนย์นะครับ พอได้ศูนย์แล้วนะครับให้ทุกคนเพิ่มไปสองแต้มนะครับจะได้เท่ากับเลขสองแล้วให้ลบมาสองแต้มจะได้เท่ากับเลขแปดนั่นเอง นะครับดูดีๆนะครับให้เพิ่มสองแล้วก็ลบสองนั่นเอง สรุปแล้วนะครับหลักหน่วยที่เราฟันธงจะเป็นเลขแปดศูนย์สองนะครับเราก็มาตั้งรอแบบนี้ แปด ศูนย์แล้วก็สองนั่นเอง แบบนี้ นะครับเป็นหลักหน่วยนะครับส่วนหลักร้อยกับหลักสิบนะครับเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเลขห้าตัวนี้ห้าตัวนี้เอามาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายตัวนี้บวกกันได้สี่มาตั้ง นะครับส่วนหลักสิบบวกกันได้เลขสองมาตั้ง นะครับเสร็จแล้วเราก็บวกกันนะครับ สี่บวกแปดนะครับสี่บวกแปดได้สิบสองตั้งสอง สองตัวแทนเป็นเลขเจ็ดนั่นเองนะครับ หลักสิบก็เช่นกัน สองบวกแปดได้สิบคือศูนย์ ศูนย์ตัวแทนเป็นเลขห้านั่นเอง นะครับคำว่าตัวแทนนะครับผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับ ผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับสองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองนั่นเองศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับ ผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลข ง่ายๆนะครับให้ดูข้างบนกับข้างล่างตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนะครับอย่างเช่นหลักร้อยงวดนี้จะเป็นเลขเจ็ดที่มาพร้อมกัน จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ หลักสิบก็เช่นกันก็คือเลขศูนย์นั่นเองจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น เราก็นำเลขเจ็ดศูนย์ตัวนี้นะครับไปวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ แบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้นั่นเอง เลขทั้งหมดจะมีอยู่สามชุดนะครับห้ามตัดออกเด็ดขาดนะครับเลขสามชุดน้อยมากนะครับ เราคำนวณจากวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับออกวันที่ หนึ่งกุมภานะครับออกมาเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับออกเจ็ดร้อยนั่นเองนะครับ เรามาดูเลขที่เราคำนวณได้ แบบนี้เราฟันธงเลขถูกต้องนะครับเลขเจ็ดหลักร้อยเลขศูนย์หลักสิบนั่นเองแล้วตัวที่ถูกคือตัวนี้ นะครับตัวที่ถูกคือตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าเรามีหลักหน่วยอยู่ตัวหนึ่งคือเลขศูนย์นั่นเอง สามตัวข้างหน้านะครับไปลุ้นกันเอาเองนะครับรางวัลที่หนึ่ง นะครับงวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีก เราไปจดข้อมูลตามที่ผมแนะนำนะครับจดให้ถูกต้อง เรานำปีพศมาตั้งทำนะครับหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยตั้งแบบนี้ จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับแต่ตัวเลขจะไม่เหมือนเดิมนะครับในแต่ละงวดนะครับ หลักร้อยนะครับวงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่ง กับหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า หลักสิบวงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักสิบ สองตัวล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่สองของเลขหน้า และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งกับหลักสิบครั้งที่สองของเลขท้ายนะครับบวกกันแบบนี้ นะครับวิธีการตั้งตัวเลขศูนย์กับแปดมาตั้งเหมือนเดิมนะครับศูนย์ แปด ศูนย์กับสี่นะครับมาตั้งแบบนี้ ศูนย์แล้วก็สี่นั่นเอง ห้าบวกแปดได้สิบสามก็มาตั้ง สี่บวกแปดได้สิบสองก็มาตั้ง เสร็จแล้วเราก็บวกลงมานะครับศูนย์บวกห้าจะได้ห้านะครับแปดบวกหกได้สิบสี่ ห้าบวกสี่จะได้เก้า เก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับศูนย์บวกห้าจะได้ห้า สี่บวกหกได้สิบคือศูนย์นะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าเพิ่มเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับบวกกันได้เก้าบวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับ บวกกันได้เก้านะครับพอได้เก้าแล้วนะครับเพิ่มไปนะครับสองแต้มจะได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับ ถ้าลบสองแต้มก็จะเหลือเท่ากับเลขเจ็ดนั่นเองนะครับลบสองแล้วก็เพิ่มสองนั่นเองนะครับ เราก็ฟันธงเลขเจ็ดเลขเก้าเลขหนึ่งนะครับ ไว้ในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเอง เจ็ด เก้า หนึ่งแบบนี้ นะครับทีนี้เราไปฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบออกมานะครับหลักร้อยตัวนี้เลขลับตัวนี้บวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับ ส่วนหลักสิบบวกกันได้เก้า ตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆนะครับเดี๋ยวจะบอกให้นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ชอบแนวคิดการคำนวณแบบนี้ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าคิดกันยังไง นะครับศูนย์บวกแปดนะครับ จะได้แปด แปดตัวแทนเป็นเลขสามนะครับผลบวกของห้านะครับทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด เจ็ดตัวแทนเป็นเลขสองนะครับผลบวกของห้านั่นเอง นะครับผลบวกของห้านะครับวิธีการเลือกตัวเลขเหมือนเดิมนะครับฟันธงตัวที่มาพร้อมกัน อย่างเช่นงวดนี้จะเป็นเลขสามนั่นเองฟันธงไปที่หลักร้อยตัวเดียว ฝั่งนี้จะเป็นเลขเจ็ดนะครับฟันธงไปที่หลักสิบตัวเดียว นะครับเราก็นำเลขสามเจ็ดตัวนี้ ไปวางข้างหน้า หลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะเป็นเลขสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดหนึ่งนั่นเอง เลขสามชุดไม่ต้องตัดออกนะครับไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ เราคำนวณหนึ่งกุมภาออกสิบหกกุมภานะครับ เลขที่ออกคือสามเจ็ดเจ็ดนั่นเองงวดที่เพิ่งออกไปนะครับ แบบนี้เราตัดเลขถูกต้องนะครับสาม เจ็ดหลักหน่วยก็จะมีเจ็ดตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ถูกได้เช่นกันนะครับสามารถที่จะไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้ นะครับนี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมากับสูตรตัวนี้นั่นเอง นะครับสูตรการคำนวณนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะพอทำได้นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับทีนี้ ตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดทุกงวดนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าหลักร้อยกับหลักสิบนะครับเราจะฟันธงเลขแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับแต่ถ้าทำให้ดูตอนนี้นะครับอาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่น นะครับเอาเป็นว่าใครชอบคิด ชอบคำนวณตัวเลขนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับไปทำเองที่บ้าน นะครับเราจะส่งไปให้นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ของทางช่องเรานั่นเอง นะครับทักมาทางไลน์ได้หรือใครสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกันโทรมาคุยกันก่อนได้เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนั่นเอง นะครับสูตรนี้นะครับไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ทีนี้เราจะมาดูงวดหน้ากัน เราจะมาดูว่าวันที่หนึ่ง มีนาคมก็คืองวดหน้า มีเลขตัวไหนบ้างที่เราควรนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราก็ตั้งห้า หก แปดเหมือนเดิมนะครับตั้งแบบนี้ ส่วนหลักหน่วยตั้งแค่สองหลักนะครับ วงไปที่เดิมนะครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า หลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับ ตรงนี้หลักสิบสองตัวล่างไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งกับหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายบวกกัน แบบนี้ นะครับ เจ็ดกับสามนะครับมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับเจ็ดแล้วก็สามแบบนี้นะครับเจ็ดกับสองก็มาวางได้เลยนะครับเจ็ดแล้วก็สอง ตรงนี้ห้าบวกสามได้แปด สองบวกศูนย์ได้สองตั้งแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกลงมานะครับเจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับสามบวกหกจะได้เก้า สองบวกเก้าสิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับหนึ่งเพิ่มเป็นสองเป็นสาม เป็นสี่และก็เป็นห้า มีปากกาก็จดเอาไว้ดูได้นี่คือหลักร้อยวันที่หนึ่งมีนาคมนั่นเองนะครับ บวกได้สองบวกได้แปด สองบวกแปดได้สิบคือศูนย์ ศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสามแล้วก็เป็นสี่นี่คือหลักสิบจดเอาไว้ดูได้นะครับ ส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับบวกกันได้สี่นะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์ สี่บวกศูนย์จะได้สี่นะครับ เพิ่มไปสองแต้มจะได้เลขหกถ้าลบมาสองแต้มก็จะเหลือเลขสองนั่นเอง เพิ่มสองแล้วก็บวกสองนะครับตรงนี้น่าจะเข้าใจทุกคนนะครับ สรุปแล้วนะครับ วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับหลักหน่วยที่เราฟันธงจะเป็นเลขสอง สี่แล้วก็หกนั่นเองเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหลักหน่วยให้ติดไว้นะครับสอง สี่ หก มีโอกาสถูกรางวัลต่อเนื่องได้ นะครับ ส่วนหลักร้อยกับหลักสิบนะครับภายในห้าตัวนี้ ก็มีโอกาสถูกเช่นกันนะครับเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเลขห้าตัวนี้ ห้าตัวนี้นะครับเราต้องรู้จุดนี้ นะครับเป็นตัวแปรสำคัญนะครับเราจะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้น จะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับภายในห้าตัวนี้ เอามาวางข้างหน้าตัวนี้ นะครับรับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับชอบแนวคิดแบบนี้ นะครับเราสามารถติดต่อสอบถามรับสูตรได้นะครับตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือใครจะโทรก็โทรได้เช่นกันโทรมาปรึกษาก่อนได้ นะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับ จะมีวิธีคิดวิธีบวกทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับจะวงไปให้แบบนี้ นะครับทุกจุดแล้วจะมีบอกด้วยว่าตัวไหนบวกกันมาวางนะครับนี่คือตัวสำคัญนั่นเอง ตัวไหนบวกกันมาวางตัวนี้เลขจะได้สามชุดแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเราจะไปเลือกทั้งหมดเป็นโครงสร้างตัวเลขผมจดเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้จะเป็นหลักร้อยนะครับที่เรายังไม่ตัดออกมานะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็นหลักสิบนั่นเอง หลักหน่วยที่เราเลือกไว้คือสอง สี่ หก สอง สี่ หก ถ้าใครสามารถที่จะนำข้อมูลทั้งหมด ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ลองพิจารณาดูนะครับ นี่คือเลขที่เราฟันธงให้วันที่หนึ่ง นะครับมีนาคมนะครับเป็นโครงสร้างตัวเลขนั่นเอง ปีหกแปดก็คืองวดหน้านะครับทั้งหมดมีสิบห้าคู่นะครับ สิบห้าคู่ ลองพิจารณาดู นะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าเลขสามชุดคือตัวไหนนะครับ สูตรที่ส่งไปจะมีบอกว่าตัวนี้คิดยังไงตัวนี้คิดยังไงนะครับเลขในกลุ่มนี้ เราก็จะคัดมาแค่สามชุดเท่านั้นภายในนี้นะครับลองพิจารณาดู นะครับถ้าชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรนี้นะครับเรานำไปพิจารณาในการตัดสินใจได้นะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่า ผมช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกงวดอยู่แล้วนะครับสนใจก็ทักมานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับ เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ